นี่น้องเพศเมียสีเทานะคะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยค่ะ อ่า หันด้านข้างให้หน่อยค่ะ ด้านข้าง ด้านข้าง อ่า อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า เดี๋ยวจะให้ดู สต็อปหน้านะคะ อืม แล้วก็สีตัวค่ะ โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวมาใส่ในกรงให้ดู จ๊ะเอ๋ อืม จ๊ะเอ๋ ไม่ละลูก หืม นี่ ทางนี้ อ่า นี่นะ